สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่น้ำตกเกิงกระเวียนะคะมาเมื่อสามเดือนที่แล้วไม่มีน้ำเลยตอนนี้น้ำเยอะมากแต่ว่าฝนตกน้ำมันจะไม่ค่อยใสแต่ถามว่าสวยไหมก็สวยสวยอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกก่อน นี่น้ำตกเล็กน้ำตกน้อยนี่ เนี่ยสวยมากสวยสวยอยู่ค่ะ น้ำแบบไม่ไม่ใสนะแต่ว่าน้ำตกสวยมีมีตั้งสามน้ำตกอะเนาะ นู่นน่ะข้างในอ่ะมีตั้งสามน้ำตกเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นนะคะนู่นน้ำตกหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกน้ำตกหนึ่งวีลแชร์ลงไม่ได้นะตรงนี้ก็น้ำตกหนึ่งเนี่ยค่ะน้ำตกเกิงกระเวียเกิงกระเวีย เดี๋ยวกลับก่อนนะ อืม โอ้ระดับห้าเลยนี่จะได้เห็นหมดนะคะ นี่ มืดเพราะอะไรมืดเพราะกล้องหรือแว่นแว่น สวยอยู่ถ้าน้ำแบบว่าถ้าฝนหยุดหยุดตกอ่ะ
บริเวณบริเวณ
น้ำมันก็จะใสมันก็จะสวยมากอ่ะ
บริเวณ
อืม ที่บริเวณนะนี่น่าจะเป็นลานกลางเต็นท์หรือเปล่าไม่รู้นะ
มันเหมือนไม่ช้า
เนี่ยน่าจะเป็นลานกลางเต็นท์เพราะว่าเขียนว่ามีลานกลางเต็นท์อยู่
ไม่ช้า ไม่กลางหรอกนี้ ไม่น่ากลางตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ถ้าไม่มีก็ไม่มีแล้วสิต้องถามเขา น่าจะไม่รู้ตรงนี้หรือเปล่าแต่เขาเขียนว่ามีลานกลางเต็นท์นะ ถ้าไม่กลางตรงนี้จะกลางตรงไหน
อืม
มาเขียนไปถามร้านน้องเนี่ยต้นยางสูงมากเลยเนี่ย ใหญ่มากสูงมากเลย อย่าลืมน้ำนะ ชอบว่าสวยดีสวยสวยนะ นี่เห็นไหมคะ นี่สวยมากข้างในอ่ะ แต่น้ำไม่ใสแค่นั้นเองนะคะจับรถจับรถพี่ นี่ในลงสะพานวีแชร์หมดสิทธิ์นะคะ
ลงง่ายแบกอย่างเดียว
อืม
ไปดูบรรยากาศ
นี่คือทางเข้ามา เอ้าเมื่อกี้เราเข้าทางนี้ก็ได้นี่
ต่อได้มันขึ้นกักขึ้นกัก
เออ
ลำบาก
ป่าไม้ ป่าไม้ต้นไม้คอฟฟี่เกิงกาเวีย น้ำตกเกิงกาเวียเกิงกาเวีย นู่นน่ะ
นี่ยังไปเดียวกับเราเลยเอสพี
พี่เราเขียนไปตรงนั้นหน่อยได้ไหมจะได้ถ่ายรูป
ก็เขียนได้หมดเลยค่ะ เอาค่ะ ตรงนี้จะเป็นบันได
นี่ นี่น้ำตกเกริงกาเวีย ตรงนี้ อันนี้คือร้าน coffee กาแฟ
อืมเป็นบันไดหมดเห็นไหม
ชา
มาทางนู้นก็ลงได้แต่เป็นบันไดเหมือนกัน
เห็นไหมคะ เออ เออ อุ้ย
ใช่ป่ะเป็นบันไดเหมือนกัน
ไม่ไปถ่ายแค่น้ำตกตรงนี้พอ นี่คือถนน ที่ขึ้นไปนู่น นี่ไงนี่ นี่ coffee เนี่ยเนี่ยส่องตรงนี้แหละส่องตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปแล้วตรงนี้แหละ เอาพี่ไปส่องหน่อยเดี๋ยวกล้องไปส่องหน่อย ถือดีๆค่ะสั่น
นึกว่าจะไปตรงนู้นแล้วพี่ก็กลับเดินกลับมารถ นะคะ ไปเดี๋ยวก็กลับรถไปรับตรงนู้น
อ๋อ นี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย ฝุ่นตลบอบอวนเลย
ลงไม่ได้ บันไดเหมือนกัน
นี่นะคะ สวยไหมเนี่ย สวยไหม
ผมรับตรงนี้
นี่ไง
นี่ลงไปได้เป็นแม่เหมือนกันไปตัดไปนะ
อ๋อ
บันไดเหมือนกัน
ฝนตกน้ำจะขุ่นหน่อย แต่เดี๋ยวฝนหยุดแล้วมันจะใสแล้วก็สวยอยู่นะ ติดถนนใหญ่เลย
โอ้โห
จอดแอบๆตรงนี้ก็พอ เดี๋ยวก็โอเคแล้ว เนี่ยดูดูทางนะคะ ฝนมันเละมากเลย มีอะไรขายผักอะไรขายบ้างไม่มี
ปลา
ไม่
อะไรไม่รู้
ต้องไปจอดที่แห้งๆเนี่ยทางเข้า วีลแชร์เข้าไม่ได้หรอกลำบาก
อะไรล่ะคุณดู
ขาว
นั่นอะไรกัน
ขาวว่าไง หมาดุจังเลย น้ำตกเกริงกาเวีย พี่ไม่ต้องเข้าไปหรอกตรงนี้แหละแบบรถมาไป พอแล้ว นี่นะคะ ดูโชเฟอร์หน่อย ดูโชเฟอร์ นี่ โชเฟอร์พาแวะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่คือถนนใหญ่ นี่ถนนใหญ่
รอนี่นะ
นี่ดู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 พวกพวกดุจังเลย ดุไหม บ๊ายบาย นี่ค่ะคือถนน เดินกลับไปเอารถ